แนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาล้งหวยในป่าในทงไฮทงนาไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาลยามงานบุญงานหับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่ฮับน้องแนวกินบรรดาหลายยางไกายเป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกกไกยเป็นแนวกินโฮมค้นเอิญมูเอิญพวกมากิน แนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวาเวลาสิพานไปโดนปานใดเฮากับโบกเคยลืมมักคนละย,ยางต่างคนละพื้นที่กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเสื่อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพสทินฐานแสบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแสบของไผ่ของมัน ผากเหนือเห็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภาากลางตะวันออกกินต่างกันเขากินน้ำกันได้ซุยยาง